สวัสดีค่ะ everybody ค่ะวันนี้เรามากับผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ของ Benefit นะคะ นี่คือ What the Fluff Brow Wax นะคะ เป็น Flufff Up Brow Wax นะคะ อืมแบบนี้ ทรงมาแบบนี้นะจ๊ะ อืม ลองเลย อันนี้เขียนลงไปในระดับหนึ่งแล้วนะ เขียนคิ้วลงไปแล้วนะเมื่อกี้ อืม ดูละอืม มันไปในลักษณะของการทำให้มันดูฟูขึ้นน่ะ คือ ไอตัวที่เป็นขาวๆเหมือนเนื้อครีมอ่ะ มันทำให้ ดูฟู แต่ถ้าแบบ คือเซตตัวแบบเนี้ย ให้จะให้ตั้งแบบเนี้ย เออ ตัว Brow Setter จะตอบโจทย์กว่า อืม ใครอยากลองทั้งสองสูตรก็มาลองเลยนะ ทั้งตัว Brow Setter ด้วยนะคะ ถ้าต้องการแบบ ให้มันเป็นทรงเนาะ มีดูเป็นเส้นคิ้วอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ตัว Brow Setter ก็จะดีกว่านะคะ ส่วนถ้าใครอยากให้มันดูแบบนุ่มดูฟูนะคะ ก็แนะนำเป็นตัว Flufff Up นะคะ ตัว What the Fluff นะคะ ก็จะดูนุ่มฟูมากกว่า ค่ะ ค่ะ เอาล่ะ วันนี้ บ๊ายบายจ้า ลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ